สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูจริยาพรทรัพย์เมฆสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ครูจริจะมาสอนเรื่อง แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนะคะ
แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง ในลักษณะของการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนะคะ หากต้องการทราบว่า ชุดจำนวนที่กำหนดให้เป็นการนับเพิ่มทีละเท่าไหร่ สามารถทำได้โดยการนำจำนวนที่อยู่ติดกันมาลบกันนะคะ โดยนำจำนวนที่มีค่ามาก ลบด้วยจำนวนที่มีค่าน้อย ให้ครบทุกคู่ของชุดจำนวนนะคะ ในกรณีที่ต้องการหาแบบรูปจำนวนถัดไปนะคะ จะต้องทราบก่อนว่าชุดของจำนวนมีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะคะ เมื่อทราบแล้วนะคะ เราสามารถหาจำนวนถัดไปได้จากการนำจำนวนก่อนหน้าบวกกับจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ แบบรูปจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน รูปที่หนึ่งมีวงกลมสามรูป รูปที่สองมีวงกลมหกรูป รูปที่สามมีวงกลมเก้ารูป รูปที่สี่มีวงกลมสิบสองรูปนะคะ อยากทราบว่าแบบรูปดังกล่าวเป็นการเขียนแทนจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะคะ แนวคิดที่หนึ่งจะเห็นได้ว่ารูปที่หนึ่งมีวงกลมสามรูป รูปที่สองมีวงกลมสามรูปบวกสามเท่ากับมีวงกลมหกรูป เพิ่มขึ้นทีละสามนะคะ รูปที่สามมีวงกลมหกรูป บวกสามเท่ากับมีวงกลมเก้ารูป เพิ่มขึ้นสามนะคะ รูปที่สี่มีวงกลมเก้ารูป บวกสามเท่ากับมีวงกลมสิบสองรูป ดังนั้นแบบรูปวงกลม สาม หก เก้า สิบสอง เป็นการเขียนแทนจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสามนักเรียนคะ หรืออาจจะใช้วิธีการนำจำนวนวงกลมของแบบรูปที่อยู่ติดกันมาลบกันนะคะ โดยนำจำนวนที่มีค่ามากลบด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยให้ครบทุกคู่ เพื่อให้แน่ใจว่าชุดของจำนวนมีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน พิจารณาจำนวนวงกลมในรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองนะคะ หกลบด้วยสามเท่ากับสามนะคะ พิจารณาจำนวนวงกลมในรูปที่สองกับรูปที่สามนะคะ เก้าลบด้วยหกเท่ากับสามนะคะ พิจารณาจำนวนวงกลมในรูปที่สามกับรูปที่สี่นะคะ สิบสองลบด้วยเก้าเท่ากับสามนะคะ ดังนั้นแบบรูปวงกลม สาม หก เก้า สิบสอง เป็นการเขียนแทนจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสามนะคะ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนะคะ รูปที่หนึ่งมีวงกลมสามรูป รูปที่สองมีวงกลมห้ารูป รูปที่สามมีวงกลมเจ็ดรูปนะคะ อยากทราบว่ารูปที่สี่มีวงกลมเท่าไหร่นะคะ แนวคิดที่หนึ่งจะเห็นได้ว่ารูปที่หนึ่งมีวงกลมสามรูป รูปที่สองมีวงกลมสามรูปบวกสองเท่ากับมีวงกลมห้ารูปเพิ่มขึ้นสองนะคะ รูปที่สามมีวงกลมห้ารูปบวกสองเท่ากับมีวงกลมเจ็ดรูปเพิ่มขึ้นสองนะคะ ดังนั้นนะคะแบบรูปวงกลมสาม ห้า เจ็ดเป็นการเขียนแทนจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสองนะคะ อยากทราบว่ารูปที่สี่มีวงกลมเท่าไหร่นะคะ สามารถทำได้โดยการนำจำนวนวงกลมในรูปที่สามนะคะเจ็ดรูปบวกกับสองจะได้เท่ากับเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้านะคะ ดังนั้นรูปที่สี่มีวงกลมเก้ารูปนะคะ หรืออาจจะใช้วิธีการนำจำนวนวงกลมของแบบรูปที่อยู่ติดกันมาลบกันนะคะ เพื่อหาว่าจำนวนนะคะ แต่ละจำนวนมีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะคะ แล้วจึงนำมาบวกกันกับจำนวนก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ พิจารณาวงกลมในรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองนะคะ คือห้าลบด้วยสามเท่ากับสองนะคะ พิจารณาจำนวนวงกลมในรูปที่สองกับรูปที่สามคือเจ็ดลบด้วยห้าเท่ากับสองนะคะ จะเห็นได้ว่าแบบรูปมีการเพิ่มขึ้นทีละสองเท่าๆกันนะคะ ดังนั้นรูปที่สี่มีจำนวนวงกลมคือเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าตัวอย่างที่หนึ่งจำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนที่นับเพิ่มทีละเท่าไหร่ สิบ สิบสาม สิบหก สิบเก้า ยี่สิบสอง จากสิบเป็นสิบสามเพิ่มขึ้นสามนะคะ จากสิบสามเป็นสิบหกเพิ่มขึ้นสาม จากสิบหกเป็นสิบเก้าเพิ่มขึ้นสาม จากสิบเก้าเป็นยี่สิบสองเพิ่มขึ้นสามนะคะ ดังนั้นจำนวนสิบ สิบสาม สิบหก สิบเก้า ยี่สิบสอง เป็นการนับเพิ่มทีละสามเท่าๆกัน หรือนักเรียนอาจจะใช้วิธีการนำจำนวนที่อยู่ติดกันมาลบกันนะคะ โดยนำจำนวนที่มีค่ามาก ลบด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยให้ครบทุกคู่ เพื่อให้แน่ใจว่าชุดของจำนวนมีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน จำนวนที่หนึ่งและจำนวนที่สองนะคะ คือสิบสามลบด้วยสิบ เท่ากับสามนะคะจำนวนที่สองและจำนวนที่สาม สิบหกลบด้วยสิบสามเท่ากับสามนะคะ จำนวนที่สามและจำนวนที่สี่นะคะสิบเก้าลบด้วยสิบหกเท่ากับสาม จำนวนที่สี่ และจำนวนที่ห้า ยี่สิบสองลบด้วยสิบเก้าเท่ากับสามนะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนเพิ่มขึ้นทีละสามเท่าๆกันนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะจำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนที่นับเพิ่มทีละเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบหกนะคะจากยี่สิบสี่เป็นยี่สิบแปดเพิ่มขึ้นสี่ จากยี่สิบแปดเป็นสามสิบสองเพิ่มขึ้นสี่นะคะ จากสามสิบสองเป็นสามสิบหกเพิ่มขึ้นสี่นะคะดังนั้นจำนวนยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบหก เป็นการเพิ่มขึ้นทีละสี่เท่าๆกันนะคะหรือนักเรียนอาจจะใช้วิธีการนำจำนวนที่อยู่ติดกันลบกันนะคะโดยนำจำนวนที่มีค่ามากลบด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยให้ครบทุกคู่ก็ได้นะคะจำนวนที่หนึ่งและจำนวนที่สองนะคะคือยี่สิบแปดลบด้วยยี่สิบสี่เท่ากับสี่นะคะ จำนวนที่สองและจำนวนที่สามคือสามสิบสองลบด้วยยี่สิบแปดนะคะเท่ากับสี่จำนวนที่สาม และจำนวนที่สี่นะคะเท่ากับสามสิบหกลบด้วยสามสิบสองเท่ากับสี่จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนเพิ่มขึ้นทีละสี่เท่าๆกันนะคะ ตัวอย่างที่สามนักเรียนช่วยกันพิจารณาจำนวนต่อไปนี้สิคะ จำนวนที่ห้าคือจำนวนใดนะคะ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า จากสี่สิบห้าเป็นห้าสิบห้า แสดงว่าเพิ่มขึ้นทีละสิบนะคะ จากห้าสิบห้าเป็นหกสิบห้า แสดงว่าเพิ่มขึ้นทีละสิบนะคะ จากหกสิบห้าเป็นเจ็ดสิบห้าแสดงว่าเพิ่มขึ้นสิบ จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนเพิ่มขึ้นทีละสิบเท่ากันนะคะ ดังนั้นจำนวนที่ห้าคือ เจ็ดสิบห้าบวกสิบเท่ากับแปดสิบห้านะคะ หรือนักเรียนอาจจะใช้วิธีการนำจำนวนที่อยู่ติดกันมาลบกันนะคะเพื่อหาว่าจำนวนนะคะ แต่ละจำนวนมีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะคะแล้วจึงนำมาบวกกันกับจำนวนก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ จำนวนที่หนึ่งและจำนวนที่สองนะคะ ห้าสิบห้าลบด้วยสี่สิบห้าเท่ากับสิบนะคะจำนวนที่สองและจำนวนที่สามนะคะคือหกสิบห้าลบด้วยห้าสิบห้าเท่ากับสิบนะคะ จำนวนที่สามและจำนวนที่สี่นะคะคือเจ็ดสิบห้าลบด้วยหกสิบห้าเท่ากับสิบนะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบเท่าๆกันนะคะ ดังนั้นจำนวนที่ห้าคือ เจ็ดสิบห้า บวก สิบ เท่ากับ แปดสิบห้า นะคะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ นักเรียนช่วยกันพิจารณาจำนวนต่อไปนี้สิคะว่าจำนวนที่สี่คือจำนวนใด สามสิบ ห้าสิบห้า แปดสิบ ช่องว่างนะคะ แล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบ จาก สามสิบ เป็น ห้าสิบห้า แสดงว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า นะคะ จาก ห้าสิบห้า เป็น แปดสิบ แสดงว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนเพิ่มขึ้นทีละ ยี่สิบห้า เท่าๆกันนะคะ จะได้จำนวนที่สี่ คือ แปดสิบ บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า นะคะ จาก หนึ่งร้อยห้า เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แสดงว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า ดังนั้นจำนวนที่สี่คือ หนึ่งร้อยห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ หรืออาจจะใช้วิธีการนำจำนวนที่อยู่ติดกันมารบกันนะคะ เพื่อหาว่าจำนวนแต่ละจำนวนมีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะคะ แล้วจึงนำมาบวกกันกับจำนวนก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ พิจารณาจำนวนที่หนึ่งและจำนวนที่สองคือ ห้าสิบห้า ลบด้วย สามสิบ เท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ จะได้ว่าแต่ละจำนวนเพิ่มขึ้นทีละ ยี่สิบห้า เท่าๆกันนะคะ ดังนั้นจำนวนที่สี่คือ แปดสิบ บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า ข้อควรระวังของวิธีการนี้ก็คือนักเรียนควรจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าแต่ละจำนวนมีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนะคะ มาดูตัวอย่างที่ห้ากันนะคะนักเรียนช่วยกันพิจารณาจำนวนต่อไปนี้สิคะว่าจำนวนที่ห้าคือจำนวนใด ห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด สองร้อยเอ็ด จำนวนต่อไปคือจำนวนใดคะ จาก ห้าสิบเอ็ด เป็น หนึ่งร้อยเอ็ด แสดงว่าเพิ่มขึ้น ห้าสิบ นะคะ จาก หนึ่งร้อยเอ็ด เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แสดงว่าเพิ่มขึ้น ห้าสิบ นะคะ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เป็น สองร้อยเอ็ด แสดงว่าเพิ่มขึ้น ห้าสิบ นะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนเพิ่มขึ้นทีละ ห้าสิบ เท่าๆกันนะคะ ดังนั้นจำนวนที่ห้าคือ สองร้อยเอ็ด บวก ห้าสิบ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ หรืออาจจะใช้วิธีการนำจำนวนที่อยู่ติดกันมารบกันเพื่อหาว่าจำนวนแต่ละจำนวน มีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะคะ แล้วจึงนำมาบวกกับจำนวนก่อนหน้าก็ได้นะคะ พิจารณาจำนวนที่หนึ่งและจำนวนที่สอง คือ หนึ่งร้อยเอ็ด ลบด้วย ห้าสิบเอ็ด เท่ากับ ห้าสิบ นะคะ จะได้ว่าแต่ละจำนวนเพิ่มขึ้นทีละ ห้าสิบ เท่าๆกันนะคะ ดังนั้นจำนวนที่ห้าคือ สองร้อยเอ็ด บวก ห้าสิบ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ นักเรียนอย่าลืมตรวจสอบให้แน่ใจนะคะ ว่าจำนวนแต่ละจำนวนมีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนะคะ เราเรียนเรื่องแบบรูปจำนวนมาพอเข้าใจแล้วนะคะ เราลองมาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง จำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนนับเพิ่มทีละเท่าไหร่นะคะ สามสิบสาม สามสิบหก สามสิบเก้า สี่สิบสอง สี่สิบห้า นักเรียนลองดูสิคะว่าข้อใดถูกต้อง นับเพิ่มทีละสาม นับเพิ่มทีละสี่ นับเพิ่มทีละห้า เรามาช่วยกันคิดสิคะ ว่าข้อไหนถูกต้อง ครูให้เวลานะคะ คิดได้ไหมคะนักเรียน นับเพิ่มทีละสามค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ถูกต้องนะคะ
สามสิบสาม เพิ่มขึ้นสามเป็นสามสิบหก สามสิบหก เพิ่มขึ้นสามเป็นสามสิบเก้านะคะ สามสิบเก้า เพิ่มขึ้นสามเป็นสี่สิบสอง สี่สิบสอง เพิ่มขึ้นสามเป็นสี่สิบห้า ดังนั้นเป็นการเพิ่มขึ้นทีละสามนะคะ
เก่งมากค่ะ ต่อไปมาดูคำถามข้อที่สองนะคะ จำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนนับเพิ่มทีละเท่าไหร่นะคะ สี่สิบแปด ห้าสิบห้า หกสิบสอง หกสิบเก้า เจ็ดสิบหก นะคะ นักเรียนลองดูซิว่าข้อใดถูกต้องนะคะ นับเพิ่มทีละสาม นับเพิ่มทีละห้า นับเพิ่มทีละเจ็ด เรามาช่วยกันคิดสิคะว่าข้อไหนถูกต้อง ครูให้เวลานะคะ คิดได้ไหมคะนักเรียน นับเพิ่มทีละเจ็ดค่ะ ถูกต้องนะคะ
สี่สิบแปด เพิ่มขึ้นเจ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบห้า เพิ่มขึ้นเจ็ดเป็นหกสิบสอง นะคะ หกสิบสอง เพิ่มขึ้นเจ็ด เป็นหกสิบเก้า หกสิบเก้า เพิ่มขึ้นเจ็ดเป็นเจ็ดสิบหกนะคะ ดังนั้นเป็นการนับเพิ่มทีละเจ็ดนะคะ
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปมาดูคำถามข้อที่สามนะคะ จำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนนับเพิ่มทีละเท่าไหร่นะคะ สองร้อยหกสิบสาม สองร้อยหกสิบหก สองร้อยหกสิบ เก้า สองร้อยเจ็ดสิบสอง สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ นักเรียนลองดูสิคะว่าข้อใดถูกต้องนะคะ นับเพิ่มทีละสาม นับเพิ่มทีละสี่ นับเพิ่มทีละห้านะคะ ครูให้เวลาคิดนะคะ เรามาช่วยกันคิดสิคะว่าข้อไหนถูกต้องนะคะ ข้อไหนถูกต้องคะนักเรียน นับเพิ่มทีละสามถูกต้องค่ะ
สองร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นสามเป็นสองร้อยหกสิบหก สองร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้นสามเป็นสองร้อยหกสิบเก้า นะคะ สองร้อยหกสิบเก้า เพิ่มขึ้นสามเป็นสองร้อยเจ็ดสิบสอง สองร้อยเจ็ดสิบสอง เพิ่มขึ้นสามเป็นสองร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ดังนั้นเป็นการเพิ่มขึ้นทีละสามนะคะ
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปมาดูคำถามข้อที่สี่นะคะ จำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนนับเพิ่มทีละเท่าไหร่นะคะ สี่ร้อยหกสิบสาม สี่ร้อยแปดสิบแปด ห้าร้อยสิบสาม ห้าร้อยสามสิบแปด ห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นักเรียนลองมาดูสิคะว่าข้อใดถูกต้องนะคะ นับเพิ่มทีละสิบห้า นับเพิ่มทีละยี่สิบ นับเพิ่มทีละยี่สิบห้า เรามาช่วยกันคิดสิคะ ว่าข้อไหนถูกต้องนะคะ ครูให้เวลานะคะ คิดได้ไหมคะนักเรียน นับเพิ่มทีละยี่สิบห้าค่ะ เก่งมากเลยนะคะ
สี่ร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นยี่สิบห้าเป็นสี่ร้อยแปดสิบแปด สี่ร้อยแปดสิบแปด เพิ่มขึ้นยี่สิบห้าเป็นห้าร้อยสิบสาม ห้าร้อยสิบสาม เพิ่มขึ้นยี่สิบห้าเป็นห้าร้อยสามสิบแปดนะคะ ห้าร้อยสามสิบแปด เพิ่มขึ้นยี่สิบห้าเป็นห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นเป็นการนับเพิ่มทีละยี่สิบห้านะคะ
เก่งมากเลยค่ะ
ต่อไปมาดูคำถามข้อที่ห้านะคะ พิจารณาแบบรูปจำนวนต่อไปคือจำนวนใด สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย จำนวนต่อไปคือจำนวนใดนะคะ นักเรียนลองดูนะคะว่าข้อใดถูกต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นักเรียนช่วยกันคิดนะคะ ว่าจำนวนต่อไปคือจำนวนใด จำนวนต่อไปคือ หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ เพราะนับเพิ่มทีละยี่สิบนะคะ
สี่สิบ เพิ่มขึ้นยี่สิบ เป็นหกสิบ หกสิบ เพิ่มขึ้นยี่สิบ เป็นแปดสิบนะคะ แปดสิบ เพิ่มขึ้นยี่สิบ เป็นหนึ่งร้อยนะคะ ดังนั้นหนึ่งร้อยเพิ่มขึ้นยี่สิบ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ จะได้จำนวนต่อไปนะคะ คือหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ต่อไปเป็นคำถามข้อที่หกนะคะ พิจารณาแบบรูปจำนวนต่อไปนี้คือจำนวนใด หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ จำนวนต่อไปคือจำนวนใด นักเรียนลองดูนะคะว่าข้อใดถูกต้อง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยห้า สองร้อยสิบห้า ครูให้เวลานะคะ นักเรียนช่วยกันคิดนะคะ ข้อใดถูกต้อง จำนวนต่อไปคือ สองร้อยห้า ถูกต้องค่ะ เพราะว่านับเพิ่มทีละยี่สิบห้านะคะ หนึ่งร้อยห้า เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ดังนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า เป็น สองร้อยห้า จะได้ว่าจำนวนต่อไปคือ สองร้อยห้า นะคะ สรุปนะคะ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง ในลักษณะของการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนะคะ หากต้องการทราบว่าชุดจำนวนที่กำหนดให้เป็นการนับเพิ่มทีละเท่าไหร่ สามารถทำได้โดยการนำจำนวนที่อยู่ติดกันมาลบกันนะคะ โดยนำจำนวนที่มีค่ามาก ลบด้วยจำนวนที่มีค่าน้อย ให้ครบทุกคู่ของชุดจำนวนนะคะ ในกรณีที่ต้องการหาแบบรูปจำนวนถัดไปนะคะ จะต้องทราบก่อนว่าชุดของจำนวนมีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะคะ เมื่อทราบแล้วนะคะ เราสามารถหาจำนวนถัดไปได้จากการนำจำนวนก่อนหน้าบวกกับจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ
แล้วอย่าลืมทำการบ้านที่ครูจริฝากไว้นะคะ โดยทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือแบบเรียนรายวิชา คณิตศาสตร์นะคะ หน้า ยี่สิบสาม ข้อ สาม ข้อ สี่ และหน้า ยี่สิบสี่ ข้อ หนึ่ง ข้อ สี่ ข้อ ห้า นะคะ เฉพาะส่วนการศึกษา ไอ พี อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ สสวท หน้า สามสิบสอง สามสิบสาม และ สามสิบสี่ นะคะ สวัสดีค่ะ